สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi ครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ปุ้ยพาเห็ดหน้าตาแปลกๆมาให้ดูเพื่อนๆ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะ ดูสิ เห็ดชนิดนี้ด้านนะคะ ด้านนอกเขาจะเป็นแบบปุยๆ เหมือนสำลีเลยค่ะ นุ่มๆนะ มาเดี๋ยวแบะให้ดูนะ
This one is young.
เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าข้างในเขายังเป็นขาวๆอยู่แบบนี้แปลว่ายังอ่อนนะ มาเดี๋ยวเด็ดดอกนี้ให้ดูเพื่อนๆดูนะ ที่ปลายๆเขาเริ่มเป็นออกดำๆแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย ริมๆปลายๆ <gasps> เห็นไหมข้างในดำแล้ว มามามาเดี๋ยวแบะให้ดู
There's one that's like
เห็นไหมคะ โอ้ยยุงเต็มเลย แล้วก็เป็นหมึกแหละค่ะ เห็นหมึกไหม
Okay, is that
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือฝนเพิ่งตกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝนก็จะตกลงมาอีกนะ เบนก็เลยบอกว่า มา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 โอ้ย เพื่อนเพื่อนอันนี้นะคะเรียกว่า ink cap นะคะทำไมถึงเรียกว่า ink cap ก็คือว่าใต้แคปเขานะคะ อุ้ยอุ้ยแมลง ใต้แคปเขานะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะบี้ให้ดู นี่เขาจะเป็นเหมือนหมึกนะ ถ้ายิ่งแก่หมึกก็จะยิ่งออกเหมือนเหมือนหมึกที่ออกจากปากกาเลยอะค่ะ แต่อย่างเงี้ยเรียกว่าอ่อนนะคะ ยังกินได้นะ นี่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 อันต่อไป นี่แน่ อันนี้ก็จะแก่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเห็น โอ้แมลงเต็มเลย
Oh.
It's mossy ยุงเต็มเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้ยุงเป็นของแถม นี่ นี่นะคะ รู้สึกตรงนู้นจะมีอีกนะ ตรงนู้นจะมีอีกดอกนึงใช่ปะอู้
Oh, poo. <laughs>
<laughs> มีมีขี้อยู่ข้างๆแต่อันนี้ได้
Don't eat. No, no, no. Oh, yeah.
อันนี้ยังอ่อนอยู่แต่เป็นบอกไม่ให้กิน
No.
<laughs> It's the young one. Look look like nipple.
<laughs>
<laughs> โอเค อันนี้ใกล้ใกล้อึเราทิ้ง no เนาะ We leave it here, yeah?
Oh, yeah, leave it, leave it.
Leave it here. <laughs> นี่ โอเค ไป ไปต่อ ดู นี่นะคะ เราได้เท่านี้ เอ้ย โอเค let's go นี่นะคะเพื่อนๆดอกนี้คือดอกที่แก่เลยนะคะ ซึ่งจะให้ดูนะคะว่ามันมีน้ำหมึกออกมานะ เนี่ยดูจากด้านล่างนี้นะคะ เราก็จะรู้เลยว่ามันเป็นหมึก นี่ให้ดู ดูสิ มันคือหมึกเลยล่ะค่ะ อย่างเงี้ยกินไม่อร่อยแล้วนะ กินไม่อร่อยแล้ว เอาตรงๆปุ้ยก็ยังไม่เคยกินหรอก ink cap เพราะปุ้ยว่าหน้าตาไม่ค่อยน่าพิศวงสักเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ ให้ดู นี่ไม่เชื่อดูนี่ Can you see like the ink on the grass? เนี่ยเพื่อนๆดู ดิอุ้ยดูดูนิ้วปุ้ยดิ
On your finger, look.
นิ้วปุ้ยคือแบบเลอะไปแล้วนะคะ อี
And it.
โอเค เราไม่เอามันแก่ไป
Leave it.
But I might take this นะคะ อันนี้ก้านเขายังแข็งอยู่นะ โอเค เอาละค่ะเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราวางน้องๆนะคะ เรียงสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็คือ Shaggy Ink Cap นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรกันช่วยส่งมาบอกทีนะ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ปุ้ยไม่เคยทานนะคะ แต่ปุ้ยไปศึกษามาว่า เวลาที่จะทานเขาอะค่ะ ก็ให้ พิว ให้ลอกไอ้ขนขนตัวนี้ออกนะคะ ลอกออกแบบนี้ ขออภัยถ้าแสงไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราออกไปเราออกไปเก็บตอนดึกเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้แสงจากแฟลชด้วยนะ อืม อืม วิธีทำตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องเอาไปต้มหรืออะไรก่อนเลยนะ ก็คือว่าเราสามารถเอาเขาไปประกอบอาหารได้เลย และเมนูที่แนะนำก็คือ ให้เอาไปผัดกับเนย เกลือ แล้วก็พริกไทยเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาผ่าให้ดูนะ นี่ พร้อมไหมหนึ่ง สอง นี่ ข้างในน่ากินแบบนี้เลย เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอม พอผัดแล้วกลิ่นจะออกมาเหมือนฮันนี่นะคะ เหมือนน้ำผึ้ง นี่นะคะ ปุ้ยผ่าแล้วนะ ก็เดี๋ยวปุ้ยจะผ่าทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปทำอาหาร นี่อยากจะอวดมีดนิดนึง เราเป็นคนตัดเห็ดเราก็ต้องสั่งมีดตัดเห็ดนะคะ ตัวนี้ปุ้ยสั่งจาก AliExpress นะเพื่อนๆ ราคาย่อมเยาวมากเลย ส่งมานิวซีแลนด์ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองค่ะ ไปเช็คราคากันได้นะ เอาละค่ะเพื่อนๆทีนี้จะถึงเวลาที่เราจะมา test กันแล้วนะ การทานเอ่อ Shaggy Ink cap นะคะ ครั้งแรกของปุ้ยนะ ปุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะปะเดี๋ยวไปทำกันเลยสิ่งที่ต้องมีนะ และนี่นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีแค่ปุ้ยมีเนยเค็มนะคะ เกลือนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปตั้งกระทะกันเลยจ้านี่นะปุ้ยจะใส่ดอกอ่อนๆลงไปนะ อันนี้ก็พออ่อนพอแก่นะคะ ยังพอใส่ลงไปได้ จะลองชิมด้วยนะว่าถ้ามันเริ่มแก่ขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง ส่วนในอันที่แก่แบบนี้นะคะ ที่หมึกมันออกมาเลอะขนาดนี้ที่เลอะมือปุ้ยอยู่นะ อย่างเงี้ยปุ้ยไม่กินแล้วนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ ปุ้ยเปลี่ยนใจแล้วนะคะ เพราะว่าเนยเค็มแล้วปุ้ยใส่เยอะด้วย ดังนั้นปุ้ยไม่ใส่เกลือแล้วนะ
แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็เติมเกลือได้นะคะ
โอเคค่ะ คิดว่าได้ที่แล้ว เพราะปุ้ยชอบกรอบๆนะ เด้งๆนะคะ ก็จะไม่เอาสุกเกินไป ไป เดี๋ยวใส่จานแล้วไปชิมกัน เอาละค่ะทุกคนพร้อมแล้วนะ ก็นี่คือ Shaggy Ink Cap ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เป็นเห็ดทานได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ยปุ้ยผัดเอ่อแบบยาวแบบอ่อน แล้วก็แบบแก่รวมกันมันก็เลยทำให้สีดูไม่ค่อยน่ากินเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมแบบอ่อนก่อนเลยนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเฮ้ยหอมมาก คือหอมมากๆเลยนะคะ รสชาติดีเลยทีเดียว นี่คือแบบอ่อนนะ นี่ก้าน ก้านก็ยังกรุบกรอบอยู่ด้วยนะคะ คือมันง่ายๆค่ะ มันหอมเนยอะนะ เพราะว่าเราใส่เนยเยอะด้วย ทีนี้ปุ้ยจะมาลองแบบแก่ อุ้ย หน้าตาไม่ค่อยน่าจะ น่าจะกลืนลงเลยนะ มาลองดูค่ะ ไม่ต่างเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันเลย จะพูดว่ารสชาติยังไงดี
แต่ตรงส่วนส่วนยอดเนี้ยค่ะ ส่วนปลายเขาอะค่ะ มันมีติดติดขมนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริง แต่ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เห็ดชนิดนี้นะเพื่อนๆบอกเลยว่าเก็บง่ายมาก เพราะว่าขึ้นตามสนามหญ้าเลยค่ะ มันคล้ายๆ field mushroom นะคะ ส่วนใหญ่จะออกหลังจากฝนตกนะ ก็คือการหาเห็ดทั่วไปนะคะ ในนิวซีแลนด์มันขึ้นเยอะ อยู่ที่ว่าอุณหภูมิเหมาะสมหรือเปล่านะคะ บางเห็ดบางชนิดก็สามารถขึ้นได้ด้วยที่อากาศเย็นแต่ต้องมีฝน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือมันจะขึ้นหลังจากที่อากาศอบอ้าวนะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็อากาศอบอ้าว โอเคค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บาย